ที่สถานี Banpong สถานี Banpong สถานีความลงจากขึ้นลงที่ Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับแต่ระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับที่สถานี Banpong ที่สถานี Banpong สถานีความลงจากขึ้นลงสถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ รถจะเทียบทางสถานี Banpong นะครับรถ ธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่งนะครับต้นทางธนบุรีรถไฟสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
หนึ่งสองห้าหนึ่งครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครชุมคลองตาโคตโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ
ฮะ ไว้วันนึงเคลียร์งานกัน
สถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ ขอขอบคุณครับ
หาผ้ามาเช็ดบ้างไหม
นั่นนะ